มาดูแวดวงกีฬาอื่นๆในบ้านเรานะครับ เริ่มกันที่การแข่งขันเพาะกายและฟิตเนสในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ รายการหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวยนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ครับหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจก็คือฟิตเนสใช้ความแข็งแรงของร่างกายและความคิดสร้างสรรค์ประกอบเสียงเพลง อย่างเรือโท ดำรงศักดิ์สร้อยศรีแชมป์โลกฟิตเนส 5 สมัย ชอบใช้ศิลปะมวยไทยประยุกต์กับฟิตเนส ซึ่งหนึ่งในการฝึกซ้อมง่ายๆ ก็คือทำคานที่บ้านไว้ดึงข้อมือ คนทั่วไปฝึกกันได้นะครับ ไปฟังเสียงนักฟิตเนสกันสักนิดครับ
อย่างผมเนี่ยจะชอบในเรื่องของมวยไทยนะครับผมก็จะนำมายิมนาสติกของพื้นฐานนะครับเอามา mix กับมวยไทยนี่คือเสน่ห์แล้วแต่บางคนเขาชอบเต้นนะ B-boy อาจจะเอานำยิมนาสติกเนี่ยมา mix กับ B-boy ก็ได้ หรือบางคนเป็นนักวูซูก็จะเอาวูซูมา mix กันนะครับทำคานเหล็กเองก็ได้เจาะปูนแล้วยึดให้เหนียวแน่นพอนะครับ ก็จะเหมาะ ประโยชน์ของในท่านี้เนี่ยถ้าทางฟิตเนสเขาเรียกว่าท่า chin up นะครับทางทหารก็จะเรียกดึงข้อเนี่ยแหละก็จะทำให้หลังเนี่ยกว้างขึ้นนะครับโดยเขาเรียกเป็นรูปตัว V แล้วไม่ได้เพียงว่ามันใช้แค่กล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อ forearm กล้ามเนื้อนิ้ว ยังได้กล้ามเนื้อของ พวกหน้าท้องด้วยเพราะมันต้องเก่งขึ้นนะครับพี่แต่ถ้าหน้าท้องเราไม่แข็งแรงอ่ะเราก็ไม่สามารถทำได้ นะครับพี่
สำหรับผู้หมวดแรมโบ้ดำรงศักดิ์สร้อยศรีครับจะลงแข่งรุ่นฟิตเนสรายการหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวย วันที่ 4 และ 5 ธันวาคมนี้นะครับ ชมฟรีที่เดอะไนน์พระราม 9 หรือชมถ่ายทอดสดผ่าน YouTube TBPA TV และเพจของสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยได้ครับ